สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าวนาว26นายพ้อง ชีวานันท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและอดีตสสพระนครศรีอยุธยาพรรคเพื่อไทยได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งลำไส้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยวัย 69 ปีโดยจะจัดพิธีรดน้ำศพในวัดมกุฏกษัตริยารามศาลา 8 เวลา 16 นาฬิกาในวันที่ 14 มีนาคมนี้ ประธานาธิบดีดิลมา รูเซฟของบราซิลประกาศจะไม่ลาออกจากตำแหน่งท่ามกลางกระแสกดดันและไม่มีอำนาจในทางกฎหมายที่จะสนับสนุนความพยายามที่จะลงมติถอดถอนเธอออกจากตำแหน่งจากข้อกล่าวหาเรื่องการบริหารงานผิดพลาดด้านงบประมาณแผ่นดินพร้อมระบุว่าประชาชนไม่ควรเรียกร้องให้ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเธอลาออกจากตำแหน่งโดยไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเธอละเมิดบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่องนาว26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ